ก็สวัสดีนะครับอยู่ในการ Delta Review กับการรีวิว deck Aqua Force นะครับผมสาย Ripple ว่าผมจะเป็นยังไงไปดูนะครับ
ไปกันเลย
แต่นี่ไม่ใช่ Ripple นะ เอาละครับ เราจะมาเริ่มที่เกรดศูนย์กันนะครับ จะใส่ตัวเริ่มเป็นของสาย Ripple ครับ ถูกซาทิโอ ride ทับ search หาฟาทรอสหรือจีโนเวียสครับ ถ้าไม่ใช่ตัวนั้น ride ทับ ขยับตัวนี้ลงช่อง rear อันนี้เปิด7นะ ตัวเปิด7แล้วก็ trigger ที่ใส่จะเป็นคี ของ VSS คีแล้วก็คีเป็นคี8ครับ ดอ4เป็นดอ PG แล้วก็ฮิว4ใส่เป็นฮิวใหม่หมดเลยเพราะว่าเน้นการกัดก็ต้นเกมเพราะ deck นี้เราจะไม่เน้น stride เราจะเน้นกดส้นตีนครับ ใส่ประมาณนี้คี8ดอ4ฮิว4ต่อไปเราจะไปเริ่มกันที่เกรด1เลย เราจะใส่จะเป็นโซทิริโอ4ใบ เป็นตัว chain ride แล้วก็จะใส่เป็นโอดิซิอุส4ใบ เอาไว้ช่วย chain ride ของละลอกขึ้น แล้วก็ทำสนามเพิ่ม ตัวต่อไปใส่เป็นเพนกวินตัวใหม่2ใบ ใครมีเพนกวินตัวเก่าใส่เป็นเพนกวินตัวเก่าได้ แต่เราไม่มีเพราะฉะนั้นใส่เป็นตัวใหม่ เพิ่มชิว แล้วก็ใส่เป็นเทียไนทีโอใส่มา3ใบ เอาไว้ boost พลังเวลาเรา boost ตี hit หรือโจมตีฮิตแค่นั้น เกรด2ก็จะใส่ประมาณนี้ครับ ต่อไปเกรด3จะใส่เป็นTidal Assault ใส่มา4ฟอร์ทรอสใส่มา4แล้วก็เต่าใส่มา3ใครไม่อยากใส่เต่าเนี่ยไปใส่ไอ้ละลอกขึ้นอีกใบหนึ่งก็ได้ที่บอกว่าเห็น rest หน้า rest 3หรือบวก3,000นะครับ ใส่ตัวนั้นแทนได้ ส่วนTidal ที่ใช้เหตุผลที่ใช้ Tidal ใหม่คือมัน deck นี้ soul หนามากก็เลยเอา Tidal มาช่วยผลาญ soul ทิ้ง แค่นั้น ครับผม ใส่ประมาณนี้ แล้วก็เกรด3เราจะใส่เป็นเดียแมนทิสใส่มา4เอามาเอา Excel เฉยๆ แล้วก็เอามาเล่นคู่กับซันทริโอเอามาไล่เป็นละลอกคลื่นที่เป็นเกรด3ได้ เราจะใส่ มิเทียดิสใส่มา3ใบ skill ของมิเทียดิสคือเมื่อลง van blast 1โม่3แล้วก็หยิบละลอกคลื่น1ใบจากที่โม่ขึ้นมือ skill ต่อมาคือลีเจียนกับจีโนเวียสคนนี้ถ้าหน้า rest 3จับ1ตัวลุกแล้วหงาย dam ถ้าหลัง rest 3ได้จั่วหนึ่งแล้วก็ใส่ไปจีโนเวียสมา2ใบ skill จีโนเวียสคือเมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตี blast 2ทิ้งหน้าเหมือนลุก Aqua Force ทั้งบอร์ดแค่นั้น ใส่ประมาณนี้ deck นี้จะเน้นแบบว่าปลุกผีครับปลุกผีสมัยภาค G ส่วน G Unit เราจะใส่เป็นวาเลออรีวายใส่มา2ใบแลมบลอส2ใบ อเล็กซานดรอส3ใบ G อะไร G อะไรก็ได้ใส่มาหนึ่งใบ แล้วก็ฝัดฮาซาร์ดหนึ่งใบ เวลิงทาวาร์ดใบหนึ่งแล้วก็ ตัว
วานไกเตอร์
วานของมังกรต้นกำเนิดใส่มาทั้งหนึ่งใบ แล้วก็ G การ์ดก็จะเป็นเดี๋ยวนะ ขอเก็บอันนี้ก่อน รู้สึกเริ่มรก อันนี้ไม่สำคัญไว้อย่างนี้แหละ G การ์ดจะใส่เป็น เคดัมใส่ใบหนึ่ง จริง ๆ ถ้าเกิดใครมี G การ์ด FC 04ใส่ FC 04แทนเคดัมได้ ใส่เป็นไอซ์บาเรียมาสองใบ แล้วก็กาฟิเลียมาสองใบ กาฟิเลียมีหน้าที่เอาไว้แค่คืน dam เฉยๆ เวลาปา
ครับ
ครับผม แล้วก็ Excel ใส่ตามที่ต้องการครับ ใส่ประมาณนี้
นะนี่ก็คือ
deck review ประมาณนี้
ทั้งหมดนะครับไปต่อไปเราไปที่ combo skill กันนะครับ
ครับผม
เด็กนี้เป็นไง
กาวครับ
นรก
นรกเลย เดี๋ยวนะ เอาละ combo skill เนาะ perfect hand คืออย่างนี้ perfect hand เลยนะ นี่คือ perfect hand ที่จำเป็นต้องขึ้นครับสามใบนี้ เท่านั้นถึงจะเก่ง ride คนนี้เปิดเจ็ดหาคนนี้ หาเวียดหรือฟาทอสก็ได้ แต่ถ้าเจอแนะนำให้หยิบเวียดขึ้นมือมากกว่า แล้วถ้าเกิดเขาคุณมีคนนี้ลงมาเลยแล้วก็ลงอะไรก็ได้ เกรด0เกรด1ลงอะไรกันมาก็ได้ เอามารีด deck ให้ deck มันเหลือแต่ trigger ให้ได้มากที่สุด แล้วก็ call board ลงมาเรื่อยๆ เป็นเกรด2แนะนำให้ ride เต่าก่อน ride เต่า call อะไรก็ได้หนึ่งใบลงมา เก็บปุ๊บ กระโดดเต่าแล้วก็กระโดดเกรด2แล้วลอกขึ้นหนึ่งใบลงมา skill เต่าเปิดสนาม call ถ้าเป็นเกรด1เกรด2 call ได้เลย ถ้าไม่ใช่ก็สับกองเล่น ประมาณนี้
ต่อไปเกียร์สาม
เกรด3ถ้าเป็นเดียแมนทิสขึ้นก่อนจะดีมาก จะได้เปิด Excel แล้วก็ใช้ skill ของคนนี้เหมือนเดิมเก็บสูบ call วน เดี๋ยวนะ call นี่ลงมาแล้วก็ ride นี่ โม่โม่เสร็จ Legion จะเอา mage หรือไม่เอา mage ก็ได้แล้วแต่คุณ ประมาณนี้
นะแล้ว G Unit
G unit
เราควรเล่นยังไงบ้าง
G unit เหรอ ยังไงเราก็ไม่ได้เล่น <laughs> เพราะเราจะรีบปิด
เพราะว่าเราจะวันเดรี
deck เรารีบปิด แต่ถ้าได้เล่นจริงๆแล้วเราปามีโอกาสได้ปาจิกาดกดรีวายไปเลย มันจะได้ช่วยทำ wave ได้เยอะๆหน่อย เพราะรีวายมันล็อกพลังให้เป็น11,000แล้วก็ยำยำใหญ่ยำใหญ่ใส่สารพัดตีที่สุดครับ แค่นั้นเลย
นะฮะนี่ก็คือเด็กคร่าวๆ
ใช่โซ trigger นะครับ ถ้าเกิดสมมุติคุณไม่อยากใส่ฮิวอันนี้ ไปใส่ฮิว บายไง dam soul charge ก็ได้ ส่วนที่ผมใส่อันนี้มาคือเน้นป้องกัน ต้นเกมซะส่วนใหญ่ เอาไว้ปาลง drop และ Legion เก็บของไปเรื่อยๆ Legion ส่วนใหญ่นะครับ แนะนำให้เก็บเป็น trigger ซะส่วนใหญ่ ซะมากกว่า จะดีมาก
จะทำให้เรารีบปิดเกมเร็วได้
ใช่ จะ Legion ละ3-4ครั้งก็ได้เรื่องของคุณ <laughs> ถ้าเกิดคุณมีไอ้ฟัตไอ อะไรวะมันชื่ออะไรวะ โอดิซิอุสเยอะๆใช่
ก็ลง
แนะนำนะครับ บอร์ดหลังขอให้มีโอดิซิอุสสัก2-3ใบ จะเป็นอะไรที่ ดีงามประเสริฐมาก ส่วนข้างหน้าแล้วแต่คุณเลย จะมี Tidal Assault จะมีอะไรก็ได้สักตัวแล้วแต่คุณ Deck
แต่คือต้องเป็น deck นี้คือสำหรับเกมเร็ว
ใช่ครับ
พอได้ยื้อ late แล้วแตก
ใช่ใช่ใช่
นะ
ใครอยากจะไปจัดสายแบบไอ้นาวาเกเซอร์ก็ได้นะ ก็ดีเหมือนกัน ส่วน deck นี้จับเกทีตอนเมลสตอม กอรี่ออกก็คือถอดจีโนเวสออกไปเลย แล้วก็ใส่เป็นกอรี่เมลสตอมแทน เก่งกว่าเยอะ
ครับผม อันนี้ไหม
เออ มันยืนเจียนกันอ่ะ
นี่นะฮะผมก็คือ deck review ที่รวดเร็วของช่องเรานะครับ
เป็นครั้งแรกที่ทำเร็วๆ
นะฮะ7 นาทีเอง โอเค ก็จบแล้วครับสำหรับคลิปนี้กับการรีวิว deck Vanguard Aqua Force สาย
Ripple ครับ หรือระลอกคลื่นนั่นเอง deck ปลุกผีครับ
นั่นแหละนะ deck ปลูกเพนะครับผมนะ ชอบกันไหมเอ่ย ชอบไลค์แชร์ subscribe ครับ ไม่ชอบ dislike DELTA Review มี Fanpage นะจ๊ะขึ้นมา ไปกดติดตามกันได้สำหรับคลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วก็ขอลาไปก่อน
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีครับยูฮู